โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูการบ้านนะครับการบ้านข้อ3ใช่ไหมครับ ข้อ1เนี่ยครูเฉลยไปแล้วใช่ไหม
ไม่ค่ะเฉลยข้อสาม
ยัง 1 2
สี่
1 2 4ข้อ3เฉลยไปแล้วโอเค เรามาดูที่ ข้อ1นะข้อ1ข้อ1ก็คือ นะครับเขาให้ด้านมาอยู่2ด้านนะครับเหลือด้านที่เหลือ ด้านที่เหลือ นะครับด้านที่เหลือ ตรงนี้เราให้เป็น A ใช่ไหม ตอนที่ครูกำหนดให้ทำอะไร A B แล้วก็ C นะครับรูปนี้เป็นรูปของสามเหลี่ยมมุมฉาก เพราะเราใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสในการหาด้านที่เหลือ นะครับซึ่งด้านที่เหลือเป็นด้านตรง ข้ามมุมฉากจากทฤษฎีบทพีทาโกรัสกล่าวว่า C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวกด้วย B กำลังสองเราแทนค่าตัวเลขที่ทราบแล้ว ตัวไหนยังไม่ทราบ C ยังไม่ทราบ A ก็คือ 0.3 รบกวนนิดหนึ่งนะเวลาเป็นทศนิยมยกกำลังให้นักเรียนใส่วงเล็บข้อความหมาย เห็นบางคนเขียนมาอย่างนี้บางครั้งมันอาจจะมองผิดไปว่าเฮ้ยอาจจะเป็น0คูณ3กำลังสองอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นรบกวนถ้าเป็น ทศนิยมให้เรียนใส่วงเล็บครอบแล้วก็ยกทั้งหมดนะ โอเค ต่อไป B เราคือ 0.4 นะครับยกกำลังสองผลการยกกำลังสอง 0.3 ยกกำลังสองได้เท่ากับ
0.0 0.0
0.09 เพราะเป็นทศนิยม1ตำแหน่งเมื่อยกกำลังสองก็จะได้2ตำแหน่งบวกกับ
0.16
0.16 นะครับ 4 4 16เพราะเอิญว่ามันได้2ตำแหน่งแล้วมันทศนิยมก็ครบแต่ตัวนี้มันได้ตัวเดียวก็เลยเติม0นำหน้า ผลบวกจับบวกกันก่อน 0.09 บวก 0.16 ได้เท่ากับ
0.25
0.25 นะครับเป็นเลขที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วนะอะไรยกกำลังสองได้ 0.25 เพราะฉะนั้น c ของเรามันก็คือ 0.5 นั่นเองนะครับถูกไหมครับ ตรวจถูกได้เลย โอเค นะครับต่อไป ข้อ2ใช่ไหม มาดูข้อ2 เรามาดูต่อนะครับ ข้อต่อไป 2.1 มี A หรือ B นะที่ครูกำหนดให้ก่อน A ใช่ไหมโอเค ตัวนี้เราให้เป็น A นะครับตัวนี้เป็น B
เอด้านบน
A ด้านบนใช่ไหมครับ A B C ก็ให้เอาทฤษฎีบทออกมาวางก่อนนะครับ C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวกด้วย B กำลังสองสิ่งที่ทราบแล้วก็ C ก็ 2.9 ยกกำลังสอง A ไม่ทราบติดไว้ B 2.1 ทั้งหมดยกกำลังสองครับ 2.9 ทั้งหมดยกกำลังสองได้เท่าไหร่ครับ นักเรียนยกกำลังสองได้เท่าไหร่
8.41
8.41 A กำลังสองบวกด้วย 2.1 กำลังสองครับ
4.41
4.41 โอเควันนี้เราต้องการ a กำลังสองมันต้องนำ 4.41 ไป ลบใช่ไหมครับ 8.41 ลบด้วย 4.41 เหลือ เป็น a กำลังสองเหลือเท่าไหร่ครับ 4 เท่ากับ a ยกกำลังสองอะไรยกกำลังสองมีค่าเป็น 4 นั่นก็คือ
สอง
2 นั่นเองนะครับเราก็ตอบว่า a มีค่าเป็น2ถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
โอเคเช็คเลยนะครับเช็คเลย
จังซียะตัวไหน
ข้อต่อไป ข้อ4นะครับ ข้อ4 3.5 นี่ A ไหม A เนาะ A B C อย่าลืมครับเวลาทำข้อสอบก็กางสูตรไปก่อนครับ C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวกด้วย B กำลังสอง C ก็คือ 12.5 ทั้งหมดกำลังสอง A คือ 3.5 ทั้งหมดกำลังสอง บวกด้วย B กำลังสอง 12.5 กำลังสอง เท่าไหร่ครับ
156.2
106.25 3.5 ก็จะเป็น 12.25 บวก b กำลังสองเราต้องการ b กำลังสองนั้นเราก็จะนำ 12.25 มา ลบออกนะครับลบออก ระวังนะครับอย่าไปใกล้นะครับเขาลบกันอยู่ เผื่อนักเรียนได้รับบาดเจ็บจากลูกหลงนะครับ <coughs> ลบกันเหลือเท่าไหร่ครับผม
144
144อ้าวตัวเลขคุณ144อะไรยกกำลังสองใน144ครับ
สอง
12 12เพราะฉะนั้น b เรามีค่าเท่ากับ12นั่นเองนะครับ